ถนัดขวาใช่ไหมแม่
น้องถนัดขวาค่ะ
งั้นฉีดซ้ายนะโอเค
ค่ะ
ไม่ต้องเกร็งนะลูก
นี่ ไม่ต้องเกรงนะคะ หนูไม่กลัวหรอก หนูเพิ่งไปเจาะหูมา
แป๊บเดียว อ๋อเหรอ โอ้
อันนี้อะไร
ร้องไหม ไม่
ไม่ร้อง
เนี่ย
ร้องหรอก
ค่ะ
ไว้ติดไอ้นี่ไง ติดตรงที่เราฉีดยาใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวมาดูก่อน ลายอะไรนะ เหมือนจะเป็นน้องแมว เหมือนจะเป็นน้องแมว ดูสิ นี่ นี่
นะ
ไอ้พวกน้องแมวเออ
อะไรเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวนะ พร้อมไหม
พ
พร้อมไหมคะเดี๋ยวไปไหนต่อไหมคะ
ร้อมไหมคะ
ไปไหนต่อไหมคะ ไปเที่ยวไหมคะ เดี๋ยวสงสัยแม่ เอาให้แม่จับมือสองข้างก่อนไหมคะ
โอเค
อ่า จับมือสองข้างกับมือแม่เลยนะ
โอเคค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
เออ เก่งนะคะ
อืม พอแล้วรู้สึกหนาวหนาว
อะไรนะ อ๋อ พอดีมือโบกใช่ไหม แป๊บเดียวนะคะ อืม ไม่ต้องมองมองได้เหรอคะ นิดเดียวนะคะ โอ้
อือหื
เก่งจังเลยอ่ะ
อ โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ เก่งมากเลยอ่ะลูก เสร็จแล้วค่ะ ติดสติกเกอร์แมวก่อน โอ้โห เก่งจริงเลย
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
คุณหมอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องฟังด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เก่งมาก